นะคะ ขออนุญาตเปิดรีวิวเลยครั้งแรกของน้องฝากน้องด้วย
ฝากน้องไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ
ฝากน้องด้วย ผ้ากันเปื้อนญี่ปุ่นนะคะ
นี่ลายดอก
MKI 16A ลูกค้า MKI 16A ว้ายน่ารักมาก
มีความแบบปักการ์ตูน
ลองดูงานก่อนนะคะ รุ่นนี้เป็นงานผ้ากันเปื้อนญี่ปุ่นป้ายลิงลูกค้านะ ราคาเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดให้นะคะตัวนี้100
เนี่ย
โลนะคะ ลูกค้าจ๋า100 โลนะคะ ได้ทั้งแบบสวมแบบผูกนะคะ แบบเต็มตัวแบบครึ่งตัวนะคะ ลูกค้าขารุ่นนี้เขาจะคละกันมาเลยนะ ตัวนี้จำนวนผืนเยอะมากๆ หนูตีให้เลยนะ400 บวก หนูตีให้เลย400 บวก นะคะ ลูกค้าจ๋า400 บวกนะคะ ลวดลายลายดอกมาหมดเลยอ่ะแอดพิงเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการ์ตูนไหมลูกค้าขานะ
ใช่
รุ่นนี้งานสวยมากอ่ะ
โอ้โห หวานหวานอย่างนี้
โอ้โห ดูดิ ผ้ากันเปื้อนแบบครึ่งตัว
สีชมพู
เขาเป็นงานรวมผ้าเนาะ
มาหมด ใช่มาแบบ ครึ่งตัวสวมแบบผูกเชือกช่วงคอช่วงหลังหรือว่ามาลุ้นกันว่าจะมีแบบเต็มตัวด้วยไหม บางทีเขาจะมีแบบเต็มตัวที่เป็นเหมือนเสื้อผ้ามาเลยนะเป็นงานผ้ากันเปื้อนอย่างนั้น
น่ารักอ่ะ ใช่ใช่ใช่แบบสวมเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่ารหัสนี้จะมีไหม
แบมเอาตัวนั้นให้แอดพิงใส่หน่อย ใส่ได้ไหม ตัวที่ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ แอดพิงใส่ได้ไหม
ไหนเอ่ยมา
น่ารักมาก อันนี้จะเป็นแบบสวมลูกค้าแบบสวมเนาะ
อันนี้ก็แบบ
แต่ว่าเขามีกระดุมเนาะ
ใช่กระดุมด้านข้างได้แต่ว่า
เขามีกระดุม
เราเน้นสะดวก
ลูกค้า เน้นสะดวกผ้ากันเปื้อนญี่ปุ่นลูกค้าค่ะผ้ากันเปื้อนญี่ปุ่นนะ
สวมเลย
รหัส I 16 วงเล็บ A
อ่า
I 16 อุ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก เป็นแบบแม่บ้านทำกับข้าวเห็นปะสไตล์ญี่ปุ่นเขาก็จะเป็นแนวนี้ลูกค้า ลายดอก สีพื้น เป็นลายแบบเรียบๆแต่ว่าดูแบบมินิมอลอ่ะลูกค้าจ๋า
เนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบผูกข้างเอว
นะ อ่ะอันนี้แบบผูกข้างนะคะ
ใช่
มีแบรนด์นะลูกค้ารอดูนี่น้องเห็นแขนพี่ภูแล้วนะ แขนหมีภูด้วยลูกค้า
เอออุ๊ย ไปไม่ถึงหมีภูเอาอันนี้ไปก่อน
อะไรอ่ะ
เอลโม
ได้เอลโมด้ว
น่ารักมาก
ยของน้องนะคะ ของเด็กนะ
น่ารักมาก
ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวรอแอดมินปักหมุดให้นะ ตัวนี้เดี๋ยวหนูเช็คราคา เดี๋ยวหนูเช็คราคาให้เลยละกันนะคะ
อ่า
I16 เนาะ
เซ็นนี่นะ
I16 ผ้ากันเปื้อนลูกค้า ผ้ากันเปื้อนญี่ปุ่นเกรด A นะคะ ลูกค้าขารุ่นนี้100กิโล 4,500 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่
โอ้โห 4,500 บาท
100 โล 4,500 ราคาเดี๋ยวหนูคิดจำนวนตัวให้เนาะจำนวนตัวหนูจะจำนวนผืนจำนวนชิ้นหนูตีให้ประมาณ400นะคะลูกค้าเนาะหนูจะตีให้400เพราะว่าเขาเบาและเขาอัดได้เยอะนะ
นี่ ชมพูตัวนี้หวานๆแล้วก็แบบ
ว้าว
เรียบๆแต่มีความแบบปักลูกไม้มาหน่อยๆ
so cute so cute
น่ารักมากลูกค้าขา โอ้โห งานแบบสีดงสีดำเนี่ย ก็มี
หนูคิดต้นทุนแค่350ตัวพอลูกค้าตัวละ12บาท ถ้าลูกค้าได้ 400ลูกค้าก็จะได้ถูกลงนะผืนละ12บาทลูกค้าผ้ากันเปื้อนญี่ปุ่น100โล
ถูกมาก เนี่ย
นะเฉลี่ยต้นทุนผืนละ12บาทอันนี้อ้างอิงจากจำนวน350ผืน350ชิ้นนะคะลูกค้าแต่ว่าลูกค้าอาจจะได้มากกว่านั้นเนาะ
นี่ สีเหลืองตัวนี้
ต้องได้มากอยู่แล้วเพราะว่าผ้าเบา
น่ารัก
เอ้ย
มีตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยลูกค้าขา
เป็นลายญี่ปุ่นลายการ์ตูนญี่ปุ่นลายดอกไม้งานลูกไม้ลูกค้าแบบเต็มตัวแบบครึ่งตัวนะคะลูกค้าขาเขาก็คละแบบมาเลยนะ
ได้โซ นี่
อุ้ยน้องแมวเหรอ
อ๋อ animal
อ่ะ all animal นะคะ
animal
a friend สวยมากและที่สำคัญกระสอบรีวิวมีส่วนลดให้นะเฉพาะลูกนี้นะคะลูกค้าลดให้500บาทจ่ายแค่
โอ้โห
4,000 บาทพอลูกค้ารีวิว
แหม 4,000 ถ้วนๆไปเลยเนี่ยงานมินิมอลก็น่ารักนะ
4,000 ถ้วนไปเลยแม่ 4,000 ถ้วนไปเลยนะคะรีวิวนะใครมาไม่ทันลูกค้าสั่งลูกใหม่ได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้งานสวยลูกค้าจ๋าแล้วก็ผ้าใหม่ผ้าสะอาดนะเล่นได้ทั้งงานฟูจิแล้วก็งานลิงลูกค้าขานะเล่นได้เลยทั้งงานฟูจิทั้งงานลิงนะคะลูกค้าขาเนาะใครชอบรุ่นไหนป้ายไหนโรงงานไหนจัดได้เลยลูกค้าเพราะว่าตัวเนี้ยเขาแทนกันได้
เนี่ย ค่ะ
ขายแทนกันได้นะคะ
งานญี่ปุ่นทั้งคู่ เนี่ยอุ้ยน่ารักมากลายดงลายดอก ตำหนิก็อาจจะมีเลอะไปบ้างนะลูกค้าขาเหมือนที่บอกมันเป็นงานผ้ากันเปื้อนด้วยและบวกกับเป็นงานมือสองนะตำหนิตีให้ประมาณ 20% ต่อกระสอบเลยนะคะลูกค้าขาอาจจะมีแบบเปื้อนเลอะขาดกระดุมหลุดอะไรอย่างเงี้ยไปบ้างนะเพราะว่าเขาอัดก้อนมาด้วยนะคะบอกเลยว่าตัวเนี้ยสวย ผ้ากันเปื้อนพวกงานญี่ปุ่นดี
สวยข้างหลัง
นี่
ดอกชบา
ยาโยอิสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่นะไม่ใช่ชบา
อ๋อ
แหลมจ้ะ
ลังเลลังเล
รุ่นนี้ขายดีเพราะว่ามันอาจจะหาแบบมันจะต้องไปอยู่ในมันจะไปอยู่ในโซนตลาดที่แบบว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะเยอะลูกค้า
ใช่อุ้ย
นะ สไตล์ญี่ปุ่น
ลุงหมูสามตัว
The Three Little Pig
เออและด้านหลัง
หมาป่า
ใช่ น่ารักมาก
หมาป่า น่ารักจังเลยอ่ะ กระสอบละ 4,500 นะคะได้จำนวนผืนเยอะๆเลยค่ะลูกค้าผ้าคอตตอนงานโพลีงานซีทูอันนี้แบบ
หุย น่ารักอ่ะ
เซ็กซี่
ดูใช่ไหมว่าต้องใส่แบบไหนอ่ะ
รู้ แบบเซ็กซี่แบบเซ็กซี่ผ้ากันเปื้อนเซ็กซี่ ลายเนี่ยเห็นปะลูกค้าเขาจะค้าลวดลายอุ้ยแบบ
เออ แล้วนี้ใส่แบบไหนอ่ะ <laughs> เนี่ย
รู้เลย มาเสิร์ฟแล้วค่ะนายท่าน
น่ารักมากเลย
มาเสิร์ฟอาหารแล้วค่ะนายท่าน สไตล์นายท่าน
นายท่าน
นายท่าน
<laughs> เดี๋ยว
อะไรหรอ
เพลง
ทำไมอ่ะ อ๋อ ศาสตร์เนี่ย
แต่ฟังนานๆก็ไม่ใช่ละ <laughs> เพี้ยนเพี้ยน
ลูกค้ากระสอบรีวิวว่างนะจ๊ะใครอยากได้รีวิวสามารถ CF ได้เลยนะลูกค้าขา
โอ้โหงานแบบ ลูกไม้
ใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะเดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานตอบแชทลูกค้าใหม่เยอะมากน่าจะตามมาจาก
ขออนุญาต ใช่ใช่
ต๊อกต๊อกเนาะลูกค้าตอนนี้โกดังอ่ะลูกค้าขามีสินค้าหลากหลายรายการมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกค้ามีขายแนวไหนอยู่แล้วอ่ะลูกค้าอุ๊ยรีโนมา
ว้าว feel ตั้งแคมป์ feel แบบว่าตั้งแคมป์แล้วแบบทำ ย่าง
รองเท้าบูท
บาร์บีคิวจะบอกบาร์บีคอน
รองเท้าบูทสูงสูง่
ใช
เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น สวยมากนะโกดังของหนูนะโกดังสบายออเดอร์นะขายส่งเสื้อผ้ามือสองยกกระสอบลูกค้าตอนนี้จะมีงานญี่ปุ่นงานเกาหลีแล้วก็งานจีนนะคะลูกค้า3ป้ายนี้ส่วนเมกา US เนี่ยลูกค้าในอนาคตก็หวังว่าจะได้เอามาขายเนาะลูกค้ายังไงก็รอติดตามเนาะ ใครที่แบบว่าอยากขายงานรุ่นไหนอะไรยังไงสามารถทักมาสอบถามได้หรือว่าลูกค้าใหม่ที่แบบอยากทำธุรกิจเสื้อผ้ามือสองนะลูกค้าอ๋อพี่ภูขออนุญาตหยุดก่อนพี่ภู
วินนี่เดอะพู
ลูกค้าใหม่ที่อยากทำธุรกิจเสื้อผ้ามือสองลูกค้านะ พิมพ์แชทอะมันไม่ละเอียดพอลูกค้าสามารถนะให้แอดมินโทรไปหาหรือว่าลูกค้าสามารถโทรมาหาได้เลย
เฮ้ย
โทรมาปรึกษาได้เลยลูกค้าขาว่าแบบว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะขายอะไรดีนะมีตลาดแบบนี้ควรขายแบบไหนแนวไหนนะอย่างวันก่อนเนี่ยลูกค้าก็ขายโซนตลาดกลางคืนเราก็แนะนำเป็นงานพวกสไตล์แบบวัยรุ่นนะคะเดินแบบตลาดกลางคืนให้นะคะลูกค้าเนาะ
เฮ้ย น่ารัก
สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะลูกค้ามีหลายฝ่ายมีหลายหน่วยเนาะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านแล้วก็สวัสดีลูกค้าใหม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะที่แบบเข้ามาชมหน้าโกดังเข้ามาซื้อหน้าโกดังเข้ามาสอบถามกันเนาะ
<laughs>
อันนี้สไตล์โมเอะโมเอะ
โมเอะ
ขอได้ไหม ถ้ากันเพื่อนเธอขอได้ไหม ฉันขอได้ไหม เนี่ยลูกค้าน่ารักอ่ะแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบสไตล์ผ้ายีนบางนะคะก็รวมมาหมดเลยลูกค้านะผืนสั้นผืนยาวนะคะแบบสวม
เนี่ย
เต็มตัวครึ่งตัวเนาะมาหมดเลย
แต่ตัวเนี้ยที่สังเกตก็งานเต็มตัวจะยังออกไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมีใช่
ไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงสไตล์ผ้ากันเปื้อนเลยเป็นสไตล์ผ้ากันเปื้อนเลย
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็น FJ เนาะที่จะออกเต็มตัวเยอะ
ใช่นะคะลูกค้าเนาะรุ่นนี้เนาะ 4,500 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหขออนุญาตนะมันแน่นมากเลย
4,500 บาทเท่านั้นว้า
อือหือ
พี่ภู
โอ้โห
อุ้ยโดเรมี
น้องแน่น
ว้าว
อะไรกัน
แค่แม่
ไอ้เต้า Care Bear เหรอ
ใส่ให้หน่อยแอดพิงใส่ให้หน่อย
เอามาเอาไอ้เต้า Care Bear มา
น่ารักมาก
ขออนุญาตเดี๋ยวเผลอถอดเสื้อตัวไหน <laughs> โดนแบรนด์
อ่ะพี่ภูค่ะพี่ภูพี่ภู
ขอบคุณค่ะ
วินนี่เดอะพู
น่ารักมากแล้วพี่ภูยังดูใหม่อยู่เลยนะ
เซ็นใส่วินนี่เดอะพูหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวตอนปิดไลฟ์จะให้ไปยืน bye bye ลูกค้า น่ารักมาก เอาวิหาได้ยังใส่ตัวไหน
วิน่ารักอ่ะ
เอา โดเรมีให้วีก็ได้นะโดเรมี
ไอ้เต้า Care Bear
น่ารักมากเลยอุ้ยชอบ Care Bear น่ารัก
น่ารักมาก
พวกลายลิขสิทธิ์งานการ์ตูนลูกค้าก็สามารถไปทำราคาได้
เนี่ยอันนี้ครึ่งตัว
นะคะ บางท่านเอาไปประมูลบางท่านเอาไปแบบขายตามห้างตามตลาดนัดได้เลยบางท่านเอาไปทำเป็น
ขออนุญาตนะจ๊ะ
มือหนึ่งเงี้ยลูกค้าเนาะไปซักทำความสะอาดนะลูกค้าน่ารักมาก
เฮ้ยมีน้อง
ตอนนี้แอดมินใส่น่ารักมากพูดเลยแอดมินใส่คือน่ารักมาก
ลีลา มีลีลาคุมะ
เอาลีลักคูมา
น่ารักมาก ลีลา
ลีลักคุ
<laughs> โหเยอะมากอ่ะไม่รู้จะโชว์ไหนก่อน
ม แอดพิงบอกเยอะมาก
ใช่มันแน่นมาก มันพันกันหรอจนไม่รู้จะโชว์ไหนก่อน
โอ้โห อุ้ย แบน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 
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อ้าวมินนี
มิน่นี่ น่ารักน่ารัก
น้องแบมเอ้ย
เฮ้ย
น้องวีพี่ขอเอาลาวให้พี่หน่อยโชว์แบรนด์โชว์ลิขสิทธิ์ให้พี่หน่อย
น้องมะแหมว
เหมียว อุ้ยสวยนะคุณพี่จ๋า
แล้วก็น้องอันปังแมน
เนี่ย ได้แบรนด์ลิขสิทธิ์ด้วยนะกระสอบนี้นะลูกค้าใครอยากได้ F เลย F เลยแถมรีวิวมีส่วนลดให้อีก500เนี่ยลูกค้า รีวิวให้ส่วนลดเดี๋ยวให้น้องไปเอาราวมาให้แขวนงานการ์ตูนด้านหลังให้ดูลูกค้าน่ารักมาก
แนน ขออนุญาตโกยนิดนึง
นะ สีพื้นลวดลายลายดอกงานการ์ตูนนะรุ่นนี้มีทั้งแบบของผู้ชายแบบของผู้หญิงลูกค้าใส่ได้
ว้าว นี่
นะเนี่ยเห็นปะน่ารักเลยแบบงานปักเนาะลูกค้างานปักงานสกรีนนะลูกค้ามาหมดเลยจ้ะ แบบสไตล์ยีนบางนะแบบสไตล์แบบเท่ๆก็มี รวมๆกันหมดเลยค่ะ
เยอะมากเยอะมาก เลือกโชว์ไม่ถูกเลย
เลือกโชว์ไม่ถูกเลยใช่ไหม
เยอะมาก
ได้เยอะได้เยอะน่ารักงาน so cute อันนี้ยังไม่ถึงไหนเลยนะ
เนี่ยงานลายดงลายดอกเนี้ยก็มี
วิแบรนด์ปะน่ะ
หุยอันนี้แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ ตกใจเหมือนกัน
ตกใจ
ตกใจเหมือนกัน
ตกใจ แบบสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นแบบสไตล์ maid ญี่ปุ่นนะคะลูกค้าเนาะก็มีเนาะแบบแซ่บๆเซ็กซี่ก็มีลูกค้านะแบบสไตล์ลิขสิทธิ์ก็มีนะคะลูกค้าค่ะ
เนี่ย
โอ้โห
น่ารัก
น่ารักนะน่ารัก
งานปงงานปัก
ไปดูแบรนด์กันดีๆนะลูกค้าเผื่อได้แบรนด์เนมนะลูกค้าจ๋าเผื่อได้แบรนด์นงแบรนด์เนมเนาะอ่ะมิฟฟี
แต่ตอนนี้เราเพลินกับตัวการ์ตู่น
น้องมิฟฟี่นะคะน้องมิฟ
น่ารักอ่ะ
หัวใจของเธออะ
ฉันขอได้ไหม
ขอได้ไหม
เอะบีม
พูดใหม่ดิ
หัวใจของเธอฉันขอได้ไหม
เอะเอะบีม ยื่นไม้ให้
สวัสดีค่ะนายท่าน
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 น่ารักมาก
น้องแบมเดี๋ยวแขวนให้พี่หน่อยนะ ไม่ต้องเอาเข้าข้างนะหันหน้ามาเลย
อุ้ยนี่
หันหน้าผ้ากันเปื้อนมาเลยจ้ะ น่ารักมากน่ารักมากลูกค้านะคะรุ่นนี้ 4,500 บาทงานสวยนะคุณพี่ขาสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะโอ้โหสีแดงแรงมาก
แรงมากบอกเลย
นะลูกค้าจ๋าสามารถตัดสินใจเลือกซื้อเลือกชมได้เลยผ้ากันเปื้อนนะคะมีหลายป้ายหลายโรงงานคุณพี่จ๋านะเลือกชมรีวิวเลือกชมงานได้เลยว่าอยากได้แนวไหนสไตล์ไหนนะคะ
โอ้โหขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ นี่
กระสอบรีวิวเดี๋ยว
สีพื้นลายดงลายดอก
คาดว่าน่าจะมีลูกค้ามา F ย้อนหลังนะคะน่าจะมีลูกค้ามา F ย้อนหลังน่าจะไม่รอดเพราะว่างานสวยจริงนะคะ
ใช่ เพราะมีลูกค้าเล่นประจำอยู่อ้าน่ารักอีกแล้ว
อ่ะแบบโมเอะแบบ maid ญี่ปุ่นก็มีเห็นไหมลูกค้าสไตล์นี้
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากน่ารักมากดูดิเปลี่ยนแนวเลยเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ ถอดหลายชุดแล้วเนี่ย
ใส่พรวนดิน
ใส่พวนดิ
พรวนดินเหรอ ปลูกต้นไม้พรวนดิน
คนดิน
อันนี้ไม่ได้หมายถึงคนพูดหมายถึงว่าเป็นไส้เดือน
กำลังขุดอยู่เหรอ
พรวนดินอยู่บ้านเป็นไส้เดือน
เป็นความหมายแฝง
ใช่
เนี่ยลูกค้าขา
เราลองแต่งเงี้ย
นะลองดูงานกันก่อนงานสวยสะอาด มือหนึ่ง ปลายห้อยแพ็คถุง แบบแพ็คถุงก็มีนะแบบแพ็คถุงก็มี นะคะ
โชว์กันได้เลยจ้า
สวยน่ารัก
แต่ง
สดใสลูกค้าขารุ่นนี้ 4,500 บาทนะจ๊ะกระสอบรีวิวมีส่วนลดให้500นะกระสอบใหม่ลูกค้าไปซื้อได้เลย
ได้ละ
4,500 บาทเท่านั้นจ้ะ 4,500 บาทเท่านั้นนะเดี๋ยวน้องให้
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมาอีกแล้วเหรอ
แอดมินนะแขวนด้านหลังให้ดูนะคะ
ไอ้เต้าเอลโม
น้องแบมเอาเพิ่มเป็น เพิ่มน้องหมีภูแล้วก็ขึ้นได้เลยจ้ะ
ดูไม่เหมาะกับเราเลยอ่ะ การที่เราต้องมาใส่อะไรแบ๊วๆมันดูขัด
น่ารักมากน่ารักมากลูกค้า อุ้ยแบลมากแบลมากแบลมากน่ารักมาก
พี่เบนซ์ขำ
โมเอะโมเอะไง <laughs> เขาไม่ได้ทำอย่างนี้เธอเขา
ไม่รู้อยากทำ เขาทำไมไม่รู้
ทำแบลแบล
หยุดขายขำไม่ได้เลย
ตอนนี้เขามีให้ส่งดาวแล้วนะใครที่แบบลูกค้าคนไหนที่ถูกใจนะ
ใครที่ตลกก็ส่งดาวมา
ใครที่ชอบก็ส่งดาวมาได้ วินนี่เดอะพ
วินนี่เดอะพู
ได้หลายตัวแล้วนะได้หลายผืนแล้วนะ
ู นี่เราดูด้านหลัง
โอ้โหน่ารักมาก
ด้านหน้าก็คือปักมาแบบนี้
ใส่ดีกว่า
เซนที่เพิ่งใส่เสร็จ จะให้เปลี่ยนอีกแล้ว
นี่
เปลี่ยนอีกแล้ว
งานแบบใส่ปอก ลายดอก
ไหมไทยเป็นแบบไหมไทยลายแบบไหมไทยลายไทยนะคะ
ไหมไทย
ลายลูกไม้
ลายแบบไหมไทยใจตะวัน
เป็น แกของจริง
ดาวมีไว้เบิ้ง
แรงมากเพลงอะไรอ่ะไม่รู้จักเลย
นี
แรงมาก่แรงมาก
ฉันรู้ฉันได้ยินนะเธอนั่งในออฟฟิศเธอเปิดตะกแตนชลดานั่น ต่ายอรไทยนั่น
ไม่มีแบบของเด็กน่ารักด้วย
รุ่นนี้มีของเด็กนะคะลูกค้าปนแต่ว่ากระสอบนี้นะอ้างอิงจากกระสอบนี้นะคะลูกค้า ถ้ากระสอบนี้มีติดเด็กแต่น้อยนะส่วนใหญ่จะเป็นผืนของผู้ใหญ่ซะมากกว่านะคะส่วนใหญ่จะเป็นผืนของผู้ใหญ่มากกว่าเนาะเดี๋ยวทิ้งจากโกยๆเลยอุ้ย
อุ้ย
มารีแคร์จากเซนมารีแคร์มารีแคร์
ฉันเจอ ไหน ว้าวมาริคาแล้วฉันก็เจอ
งานแบรนด์เนี่ยสวยมาก
แล้วฉันก็เจอ
ไอ้
โปโลเหรอ
พอล
อะโปโลค่ะ
นี่โอ้โหเป็นไง
ทำกับข้าวแบบหลักชู
ใช่
ทำกับข้าวแบบ luxu ปะ
ทำอาหารแบบคน
แบรนด์โปโลค่ะลูกค้า
รวย ค่ากันเปื้อนนะแพงกว่าค่ากับข้าวแล้ว <laughs> บอกเลย
เรียบหรูงานหรู
ใช
ไป่จัดหมวดงานหรูงานเท่งานน่ารักญี่ปุ่นหรือจะเป็นงานลิขสิทธิ์ได้เลยค่ะงานสวยลูกค้าเล่นได้เลยนะคะรุ่นนี้เนาะเล่นได้เลยอุ๊ยแบบว่าชุดคู่แบบผ้ากันเปื้อนคู่
โอ้โหแน่นมาก แบบฝาแฝดทำอาหาร
ใส่กับแฟนไง
เออ
ทำอาหารกับแฟ
ชวนแฟนใส่ลายดอกเชียวนี่อุ้ยน่ารักอะสีม่วง
น อันนี้น่ารักน่ารักน่ารักเออว่ะเออมันน่ารักมากเลยอ่ะไม่เคยเปิดงานนี้เหมือนกันพอได้เห็นแล้วก็แบบเออน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
อ่ะไหนไหนขอดูแบรนด์หน่อยหาแบรนด์หาลิขสิทธิ์หน่อยสิงานสวยนะ
ขออนุญาตโกยหน่อยนะ น้องแน่นมากเลยอ่ะ
เยอะเนาะเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวขอดูแบบว่าพวกลิขสิทธิ์การ์ตูนแล้วกัน งานคร่าวๆให้ลูกค้าดูตัวอย่างไปบ้างแล้วนะลูกค้า
ได้เยอะ
ขออนุญาตอย่าว่ากันมันเยอะมาก
เดี๋ยวให้น้องไปถ่ายรูปให้ต่อลูกค้าอุ้ยน่ารักน่ารักอ่ะได้เยอะมากเลยอ่ะ
โหแน่นมากเนี่ยลูกค้า
อุ้ยฉันว่าจำนวนได้เยอะกว่าที่แจ้งอีกนะเนี่ยลูกค้า
แน่นมาก
ขออนุญาตตีให้เป็นแบบต่ำๆแล้วกันเนาะแต่ที่จริงลูกค้าได้เยอะอะ
ใช่โอ้โหแนน
ประมาณ 500ถึงไหม ฉันว่าถึง
ถึง
500 ผืน
ใช่
ถึง
ประมาณ500ผืนอะ
ยกไปกระจุกหนึ่งนั่นก็จะ50แล้วมั้ง
อุ้ย
ประมาณ500ผืนถ้าเอา 4,500 หาร500ก็ ผืนละ9บาท
โอ้
จากเมื่อกี้12ใช่ไหมเหลือผืนละ9บาทลูกค้า
ว้าว มาอีกแล้ว
ผืนละ9บาท Hello Kitty
Hello Kitty
ลายเฟน
ลายเฟน
เฟน
ประมาณ500ผืนเพราะว่าน้องได้เยอะกว่าที่คิดว่ะได้เยอะจริงค่ะคุณพี่ค่ะนะใครที่เป็นสายงานผ้ากันเปื้อนขายงานญี่ปุ่น นะคะลูกค้าเนาะฝากงานผ้ากันเปื้อนรุ่นนี้งานสวยจริงๆนะคะรหัส MKI 16A นะคะลูกค้า MKI 16A ไม่เข้าพวกเลยนะข้างหลังเป็นลิขสิทธิ์ข้างหน้าเป็นแบบ ชุดขาว
สงวนลิขสิทธิ์ อันนี้ลิขสิทธิ์อันนี้สงวนลิขสิทธิ์ เพราะว่าใกล้สูญพันธุ์
น่ารักลูกค้า ลายเล็กลายใหญ่ลายดอกไม้ลายการ์ตูนงานปักงานสกรีนงานเท่ๆคุณผู้ชายเนาะเดี๋ยวน้องจะไปจัดหมวดแยกประเภทแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ดูถ่ายรูปลงให้ดูนะคะใครที่สนใจเนาะคุณลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าหน้าร้านได้โกดังอยู่ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีนะคะลูกค้าขาเปิดทำการจันทร์ถึงเสาร์9โมงถึง5โมงครึ่งนะแต่ถ้าใครมาได้ก่อนก็จะดีมากมาประมาณ5โมงนะลูกค้ากำลังโอเคเลยนะคะลูก่ค้าขาเนาะรุ่นนี้ผ้ากันเปื้อน
ใช
i16
วิมิติของเด็ก
นะลูกค้า i16A นะป้ายลิงก็จะมีป้าผ้ากันเปื้อนรุ่นนี้รุ่นเดียวป้ายฟูจิก็จะมีเป็น615รุ่นเดียวป้าย KW ก็จะมีเป็น812รุ่นเดียวเลยลูกค้าแต่ละรุ่นลูกค้าไปสามารถขอดูรีวิวย้อนหลังเพื่อ
อือหื อ อืม
ดูความแตกต่างได้นะคะลูกค้าเนาะ
นี่ไง แบบเต็มตัว
นี่แบบเต็มตัวแบบชุดแบบเสื้อเลยลูกค้านะคะเพิ่งจะมีมาเนาะเพิ่งจะเห็นมาผืนนี้นะคะแต่ว่าอาจจะมีหลุดๆไปเนาะลูกค้าเนาะก็ใครชอบแนวไหนสไตล์ไหนโรงงานไหนก็ฝากน้องไว้ด้วยสำหรับงานผ้ากันเปื้อนนะคะลูกค้าขาไปลุ้นแบรนด์กันได้นะเดี๋ยวหนูจะมาคัด
ใช่ อืม
แยกประเภทแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าไว้เป็นตัวอย่างไว้ทำรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะคะลูกค้าขาสำหรับช่วงเช้านี้เนาะก็รีวิวคูลอตไปตอนนี้ก็น่าจะใกล้หมดแล้วไปสั่งกันได้ผ้ากันเปื้อนก็ยังมีของอยู่แล้วก็ที่สำคัญซื้อเยอะมีราคาส่งให้ตัวนี้ยังมีเลทอยู่นะคะประมาณ20กระสอบเนาะ
เฮ้ย
สามารถทักได้นะคะอุ้ยตัวนี้สวย
น่ารักอ่ะ
ตัวนี้สวยมาก
มันเป็นงานแบบ เหมือนผ้าขนหนูอ่ะ
ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยชอบเลยอ่ะชอบเลยชอบเลยสวยมากสวยมากน่ารักมากเลย
น่ารักมาก วิใส่แบบ feel เซ็กซี่ก็น่ารักนะตัวนี้
ใช่ใช่น่ารักมากลูกค้าค่ะใครสนใจทักแชทได้แล้วก็ช่วงบ่ายเดี๋ยวมาเปิดคาร์ดิแกนป้ายลิงเนาะลูกค้าเนาะคาร์ดิแกนลิงเนาะใครสนใจก็รอติดตามช่วงบ่ายได้เลยนะคะ
เขย่า ใช
กระส่อบรีวิวว่าง 4,000 บาทลด500นะคะลูกค้าขาเนาะจ่ายแค่ 4,000 บาทพอกระสอบใหม่ลูกค้าไป F ได้กระสอบละ 4,500 บาทเนาะลูกค้าขา100
อุ้ย
กิโลเดี๋ยวให้แอดพิงโชว์บนราวให้ดู เดี๋ยวให้แอดพิงโชว์บนราวก็ให้ดู
ถ่ายคลิปให้หน่อย
เป็นงานลิขสิทธิ์การ์ตูนนะคะเป็นงานลิขสิทธิ์การ์ตูนเนาะ
ขออภัย นี่ได้แล้วโอเค
แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะ
อ่า
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงไง
งานน่ารักน่ารัก อะไรเหรอ
เอาใหม่
ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าขาขออนุญาตวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะนี่ เอาไปเปิดรุ้นกันแบบนี้เลย ได้งานแบบว่างานตรงงานปากลายดอก สีเรียบสีพื้นหรือว่าพวกลิขสิทธิ์การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าขาก็คือมีออกในกระสอบนี้เลยนะงานค่อนข้างน่ารักเลย หรือใครที่แบบว่า อยากได้ผ้ากันเปื้อน feel แบบหวานหวานเซ็กซี่เซ็กซี่ในกระสอบนี้ก็มีเอาไปลุ้นเลย รีวิวยังว่างนะจ๊ะลูกค้าจ๋าใครอยากได้นะ CF เข้ามาได้เลย อ่ะ เดี๋ยวฝากถือหน่อย เนี่ย น่ารักมากลูกหมู3ตัว โอ้โห
พี่ภ
สูวยๆเลยลูกค้าขา เฮ้ย ดูตัวนี้สิ แอลมอ นี่ โอเค ลูกค้าขาฝากไว้ด้วยนะคะ กับงานตัวนี้นะ งาน MK เนาะ แนนทวนรหัสให้หน่อยพี่จำรหัสไม่ได้
ได้เลยค่ะรุ่นนี้ MK รหัส I16A MK I16A นะคะลูกค้าขาเนาะ100 กิโล